สวัสดีค่ะ สาวเชอมักจ่มมาละค่ะ มื้อนี้นะคะ สาวเชอสิมาจ่มเรื่องการขึ้นรถตู้เนาะค่ะ ขึ้นผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวเชอสิย้อนกลับไปจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนั้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวๆ ขออนุญาตนั่งดีๆ ก่อนเนาะ <laughs> ตอนนั้นเนาะ หนูไปเฮ็ดงานอยู่ลำลูกกาคลอง 7 เนาะค่ะ แต่กี้ก็อยู่บ้านพักพนักงาน บัดนี้ก็เลยอยากออกมาอยู่แบบส่วนตัวเนาะ ก็เลยออกมาเช่าอยู่รังสิตเนาะค่ะ บัดทีนี้คนที่บ่เคยเดินทางเนาะ จะต้องนั่งรถตู้จากรังสิตมาลงลำลูกกาคลอง 7 เนาะค่ะ บัดนี้หนูก็บ่รู้เนาะ หนูก็แบบเด็ก คนบ้านนอกเข้ากรุงจั่งซี้นะ บ้านนอกเข้ากรุงจั่งซี้แหม เส้นธัญบุรีกับเส้นลำลูกกานี่ มันสิเป็นคู่ขนานกันเดะ ตอนแรกอะ หนูก็นึกว่ามันมีเส้นเดียว ก็เลยมาขึ้นรถตู้ของธัญญะเนาะ ขึ้นรถตู้ธัญญะ ครั้งแรกของชีวิต ครั้งแรกของชีวิตเนาะ ในการขึ้นรถตู้เนาะค่ะ บ่มีผู้ใดสอนเดะ แบบเดาเอา ถามเขาเจ้าเอาจั่งซี้นะว่าสิไปคลอง 7 นี่สิไปแบบใด หั้นนั่งรถเมล์ไป มันก็ท่าโดนจั่งซี้นะค่ะ นั่งแท็กซี่ไปมันก็โดนจั่งซี้เนาะ ก็เลยต้องได้นั่งรถตู้ หนูก็จำบ่ได้เดะว่ามันจักบาทตอนนั้นนะ ค่ารถตู้อะมันกี่บาทจำไม่ได้เนาะ บัดนี้ก็ไปขึ้นอยู่ตรงรังสิตคลอง 1 เนาะ สิไปรังสิตคลอง 1 เฮาสิไปลำลูกกาคลอง 7 แต่ว่ามันมาแล่นเส้นธัญญะ มันวิ่งเส้นธัญญะใช่ไหม บ่ได้ขึ้นฝั่งลำลูกกาเนาะ มาขึ้นเส้นธัญญะจั่งซี้นะ บ่รู้ หนูก็บ่รู้เนาะค่ะ หนูก็นึกว่ามันเป็นทางเดียวกัน บัดนี้ก็ขี่ไปเนาะ ก็สังเกตเอาเนาะ สังเกต บัดนี้ คือเฮาขึ้นไป เฮาบ่ต้องบอกว่าเฮาลงไสเนาะ เวลาเฮาจะลง เฮาก็สิบอกเพิ่นว่าลงหั้นลงหั้นเนาะ หนูก็บ่รู้ ก็สังเกตบัดนี้ เฮ็ดจำได้แล้วเด้ จำทางเข้าหม่องเฮ็ดงานได้แล้วเด้ว่า เออ ถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วเนาะ เลย <laughs> นั่งเลยไปเนาะค่ะ นั่งเลยไป เพราะว่าบ่มีคนลง บ่รู้ว่าสิบอกคนขับรถตู้อะแบบใดแหม ก็เลยนั่งเลยไป บัดนี้ก็เลยไป เลยไป จนว่าฮอดธัญบุรีคลอง 16 จนมันสิเข้าเขตนครนายกนี่ล่ะ คันจำบ่ผิดเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ถึงนครนายกหรอกเนาะ มันก็ถึงคลอง 16 นั่งไปฮอดคลอง 16 กัน อ้าว ลูกสาวมาเอิ้น เงิด เงิดหลายอัน ต่อเนาะ บัดนี้ก็นั่งไปฮอดธัญญะคลอง 16 11 หรือ 16 นี่ล่ะ แบบมันจะเข้าเขตนครนายก กำลังสิเข้า แต่ว่าบ่ทันได้เข้าก็นั่งไปบัดนี้ มีคนลงก็เลยลงนำเพิ่นเนาะค่ะ เราบ่รู้เนาะว่าสิบอกเขาเจ้าบอกรถตู้แบบใดแหม ว่าสิลงแล้วเด้ออิหยังจั่งซี้แหม บ่ได้บอกเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> บัดนี้พอลงแล้วก็เลยข้าม เป็นตาย้านอยู่เดะ พอแฮ่งออกไปไกลแล้วมันก็แฮ่งเป็นตาย้านเดะ ไปคลอง 11 หรือคลอง 16 นี่ล่ะเนาะ ขออภัยนะคะ หนูจำบ่ได้เนาะ บัดนี้ก็เลยข้ามสะพานต่องแหล่งต่องแหล่งมา ตอนแรกว่าสินั่งรถตู้ โอ๊ย บ่ไหวแล้ว สวยแล้ว ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปเนาะ ก็จากเสียยากเป็นเสียมากเนาะค่ะ <laughs> นั่งแท็กซี่ไปเนาะ ก็เลยบอกให้แท็กซี่ไปส่ง มันต้องลงตรงหม้องเฮ็ดงานน่ะ มันต้องลงธัญญาคลอง ลำลูกกาคลอง 7 แม่นบ่ ธัญญาคลอง 7 อิหยังก็ว่าไป มันก็ต้องได้ต่อรถ ต่อรถเข้าไปในโรงงานอีกเนาะ บริษัทอีกเนาะค่ะ รถเมล์ก็บ่มีเดะค่ะ เออ มีอยู่ มีสายหนึ่งน่ะแบบ โอ้ย รอเป็นชาติก็บ่มาจั่งซี้แหม มันก็สิมีวินมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ เราก็จะจ้างจากปากทางขี่เข้าไปในบริษัทเนาะค่ะ หนูก็เคยถามเหมาเพิ่นเดะว่า คันแบบว่าจ้างเหมานี่รับไหม อิหยังจั่งซี้เนาะ เขาก็บอกว่าบ่รับเนาะ ก็คือแบบ นั่นล่ะ เขาเจ้าบ่รับ แบบ ยังไงล่ะ ก็บ่รู้เนาะ ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ เขาไม่เหมาเนาะ ก็ยามมื้อเช้าเราก็มานั่งวิน มันก็จำราคาบ่ได้ดอก นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ก็เลยได้เอามอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์เอาเดะบัดนี้ ก็เที่ยวมาสักพักหนึ่งเนาะค่ะ เที่ยวเอาสักพักหนึ่งเนาะ เที่ยวสักพักหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลยมาเอารถมอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวเอาเดะบัดนี้ จากรังสิต <laughs> มาคลอง 7 คลอง 8 ก็หนูก็ถือว่าหนูเก่งอยู่เดะ ขับรถตามมอเตอร์ไซค์เนาะ รถก็หลายๆ ซั้นแล้ว อุ้ย ถือว่าสุดยอดเดะ เก่ง เก่งคัก เก่งเนาะ นั่นแหละ ก็เลยว่านั่งรถผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะ นั่นแหละ ก็คนมันบ่รู้เนาะว่า เอ้ย ธัญญากับลำลูกกามันเป็นเส้นคู่ขนานกัน แบบคู่ขนานกันเนาะ ก็แบบบ้านนอกเข้ากรุงจั่งซี้นะ เราก็บ่รู้เนาะค่ะ <laughs> ตลกตลก แฮ่งไปไกลแฮ่งเป็นตาย้านเนาะ แบบ โอ้ย ยังเป็นตาย้าน ลุกลี้ลุกลน แฮ่งย้านนั่นย้านนี่ ย้านไปทั่วไปทีปเนาะค่ะ ก็จบแล้วเนาะ จบแล้วเนาะค่ะ สำหรับการนั่งรถตู้ผิดนะคะ ก็เว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะค่ะ บ่ได้เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิเว้าเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยน้ำลุยฝนเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ